สวัสดีค่ะน้อยหนาจาก Channel Noyna Diary นะคะวิดีโอนี้จะมาพูดถึง Best Skincare นะคะของปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ ก็เราเพิ่งจะมีโอกาสได้ทำวิดีโอ Best Skincare นะคะของปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ ก็อาจจะช้านิดนึงใครที่รอติดตามชมก็ขอโทษด้วยละกันนะคะ ที่แบบมาช้าไปหน่อยนะคะก็วิดีโอนี้นะคะมี Product ที่จะพูดถึงหลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะค่อนข้างยาวพอสมควรนะคะ เดี๋ยวจะพยายามไม่พูดให้มันยืดเยื้อมากนะคะ เพื่อที่ไม่ให้วิดีโอของเรานี่ยาวเกินไปนะคะ พูดถึงสภาพผิวกันนิดนึงนะคะ สภาพผิวของนานะคะ เป็นคนผิวมันนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็เราก็วัย 40 กว่าแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องริ้วรอยด้วยนะคะ ก็จะมีพวกริ้วรอยตามแบบหน้าแก้มอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของความหย่อนคล้อยของผิวด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดพวกริ้วรอยอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ในส่วนของ cleanser นะคะนาจะใช้ cleansing oil นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ให้เป็น best of the year ของปี 2021 นะคะ ตัวนี้เราใช้มานานกว่า 10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็น cleansing oil ที่ไม่ต้องใช้สำลีนะคะ ก็คือเขาจะช่วยละลายพวกเมคอัพเครื่องสำอาง มาสคาร่ากันน้ำอะไรเงี้ยนะคะ ก็ช่วยละลายได้ล้างออกได้ค่อนข้างดี แล้วก็เราชอบที่ว่าเราล้างออกแล้วเนี่ยเขาก็แบบไม่มีความมันนะคะ แล้วก็ ทำให้ไม่เกิดสิวตันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้คือเราใช้มานานหลักๆ คือเรื่องราคาเขาด้วยค่ะ คือราคาเขาดีนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างนานเลยนะคะ ในส่วนของ cleanser นะคะน่ะให้ตัวนี้เป็น best of the year เลยค่ะ Acne Aid นะคะ สูตรสีฟ้านะคะ เป็นสูตรสำหรับ sensitive skin นะคะ ก็คือผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นสูตรที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ ตัวนี้ชอบเพราะว่าล้างแล้วเนี่ยสะอาดผิวมี balance ไม่แห้งเกินไป ไม่ตึงเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบลื่นๆอะไรไว้ที่ผิวนะคะ เวลาเราล้างแล้วเรารู้สึกว่าผิวสะอาดดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า clean ผิวได้สะอาดเกลี้ยงหมดจดดีค่ะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ อันนี้ซื้อขวดใหญ่ไว้แล้วเราก็เอามาเติม refill ในขวดที่อยู่ในห้องน้ำอีกทีนะคะ ก็คือซื้อขวดใหญ่มันก็คุ้มค่ากว่านะคะ ในส่วนของน้ำตบนะคะก็คือเติมน้ำให้กับผิวนะคะ ตัวนี้เราให้ Best of the Year เลยค่ะ ก็คือ Hada Labo นะคะ ตัวนี้เป็นสูตร Hydrating Lotion นะคะ ก็เป็นสูตรธรรมดาของเขานะคะ ซึ่งตัวนี้เราใช้แล้วอ่ะผิวมันอย่างเราโอเคเลยก็คือใช้แล้วแบบผิว hydrate แต่ไม่เหนียวเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็ผิวอ่ะอิ่มฟูรูขุมขนเล็กลงรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ ตัวนี้เราก็ให้เป็น Best of the Year เลยค่ะ แล้วก็ราคาก็ 500 กว่าบาทก็เราว่าใช้ได้นานคุ้มค่ามากๆค่ะ ในส่วนของโทนเนอร์นะคะ เราให้ตัวนี้เลยค่ะ เป็น Best of the Year นะคะ ก็คือOxycure นะคะ BHA PHA Toner นะคะ มี BHA 2% แล้วก็มี PHA 4% นะคะ ตัวนี้ก็เป็นโทนเนอร์ที่ช่วยในเรื่องของการ ผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ผลัดเซลล์พวกเซลล์เก่าที่ตายแล้ว แล้วก็ช่วยคือทำให้ไม่เกิดสิวอุดตันนะคะ เพราะว่าพอผิวเรามีการผลัดเซลล์แล้วเนี่ย พวกสิ่งสกปรกแล้วก็สิวอุดตันมันก็จะเกิดได้น้อยลงด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือราคาดีค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานเราชอบเพราะว่าคือทาไปแล้วก็คือซึมเข้าผิวไม่แห้งเกินไป แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็คือรู้สึกว่าผิวมัน clean ผิวมันลื่น แล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะคือ Pre Serum นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เราให้เป็น Best of the Year นะคะ ก็คือ Sulwhasoo First Care Activating Serum นะคะ ตัวนี้นะคะชอบก็คือว่าช่วยให้รูขุมขนอิ่มฟูรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็พวกริ้วรอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูลดเลือนจางลงนะคะ แล้วก็ชอบที่เนื้อเขาซึมเข้าผิวได้ดีมาก แล้วก็พอใช้แล้วเนี่ยคือผิวมันอิ่มฟูดีมากๆเลยนะคะ ราคาก็อาจจะแรงนิดนึง แต่ว่าเราว่าก็ชอบอะค่ะ ก็คือใช้ได้นานพอสมควรอยู่นะคะ ตัวต่อไปนะคะที่เราให้ Best of the Year ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ก็เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่เราเนี่ยใช้มานานมากแล้วนะคะ ก็ใช้มา 10 กว่าปีได้แล้วนะ ชอบที่ว่าใช้แล้วคือผิวอิ่มฟูรูขุมขนเล็กลง แล้วก็พวกริ้วรอยเล็กๆ ดูจางลงนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมาก แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ จริงๆตัวนี้นะคะก็ใช้มานานมากแล้ว แล้วก็ราคาค่อนข้างแรงพอสมควรนะคะ แต่ว่าคือเราก็ใช้ได้เป็นปีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเนี่ยซื้อซ้ำแล้วก็ซื้อใช้ต่อเนื่องมาตลอดเกือบ10 กว่าปีแล้วนะคะ Moisturizer อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราให้เป็น Best of the Year เลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ Olay Regenerist นะคะ Peptide 24 Collagen Peptide Moisturizer นะคะ เป็น Moisturizer ที่เราใช้ในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็บางวันที่รู้สึกว่าผิวค่อนข้างแห้งหรือผิวล้ามากๆ บางทีเราก็ใช้ตอนเช้าด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้หลักๆ คือมี niacinamide ที่เป็นหนึ่ง ส่วนประกอบที่เราชอบมากนะคะ ก็คือ niacinamide ในตัวนี้นะคะ มี niacinamide ผสมอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ niacinamide นะคะ ช่วยให้รูขุมขนเล็กลงรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยพวกลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราว่าราคาโอเคเลยนะคะ ราคาไม่แพงมาก แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างนาน แล้วก็เขามีเพปไทด์ผสมอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเพปไทด์เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวเรามีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้นานมากๆค่ะ Moisturizer อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราให้เป็น Best of the Year นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Olay Regenerist นะคะ Retinol 24 Night Moisturizer นะคะ เป็น Moisturizer ที่มีส่วนผสมของ Retinol นะคะ ซึ่ง Retinol เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง ingredient ที่เราชอบนะคะ Retinol หลักๆเลยคือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวเนี่ยลดเลือนพวกริ้วรอยนะคะ พวกริ้วรอยใต้ตา ริ้วรอยเล็กๆในผิวเนี่ยนะคะ ก็คือช่วยให้ดูจางลง ช่วยให้ดูตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น moisturizer อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ราคาดีเลยนะคะ ราคาไม่แรง แต่ว่าเขามีส่วนประกอบที่บำรุงผิวเนี่ยดีเลยนะคะ ซึ่งเราคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เราเลยให้เป็น Best of the Year ของปี 2021 เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็น Oil Serum นะคะ ที่เราให้เป็น Best of the Year เลยค่ะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็คือ Yves Rocher นะคะ Anti Age Global นะคะ เป็นเซรั่มที่มีเนื้อ oil ผสมอยู่เป็น layer แยกชั้นกันนะคะ เวลาใช้เราต้องเขย่าเขย่าให้เนื้อเขาเนี่ยผสมเข้ากันดีก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้มี oil ผสมอยู่เราจะใช้ในตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งใช้แล้วอ่ะผิวอิ่มฟูดีมาก แล้วก็แบบตื่นเช้ามาคือแบบผิวเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ ผิวว่าชุ่มชื้นกำลังดีนะคะ ก็คืออาจจะมีความค่อนข้างเหนียวข้นนิดนึง แต่ว่าเราใช้ในตอนกลางคืนแล้วเนี่ยเราตื่นเช้ามาคือผิวแบบเปล่งปลั่งดีเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ราคาอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าเราใช้ครั้งหนึ่งเราก็ใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้นิดเดียวนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นานแล้วก็ราคาก็โอเคเลยค่ะสกินแคร์อีกตัวหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือวิตามินซีนะคะ วิตามินซีที่น่ะให้เป็น Best of the Year ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ Melano CC Essence นะคะ ก็เป็นตัวที่มี วิตามินซีนะคะ ช่วยในการบำรุงผิววิตามินซีเนี่ยน่าจะใช้ในตอนเช้านะคะ ซึ่งวิตามินซีก็ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ย bright ขึ้น ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ทำให้พวกฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยดูจางลงลดเลือนลงได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นวิตามินซีเนี่ยเขายังช่วยให้ผิวเราเนี่ยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวเราเนี่ยลดเลือนพวกริ้วรอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วย antioxidant ด้วยนะคะ ช่วยต่อต้านมลภาวะต่างๆ ได้ด้วยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ราคาก็โอเคนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ต่อไป skincare อีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆนะคะ และเราขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดที่น่ะให้เป็น Best of the Year ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าใครดู channel ของ Noyna Diary นะคะ ก็จะเห็นว่าเราพูดถึงตัวนี้บ่อยมากๆนะคะ ก็คือเป็นครีมกันแดดของมิซูมินะคะ UV Water Defense นะคะ 100% Non-Chemical Sunscreen นะคะ SPF 50 PA 4บวกนะคะ เป็นครีมกันแดดที่เราชอบเพราะว่าเนื้อ texture ของเขาเนี่ยซึมเข้าผิวได้ดีนะคะ แล้วก็เขาเป็นสูตรกันน้ำด้วยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเหงื่อเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หน้ามันด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำให้ผิวเหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้ามันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสูตรกันน้ำซึ่งเวลาที่เราแบบมีเหงื่อออกอะไรเงี้ยเราก็แบบยังวางใจได้ว่าเขายังอยู่บนผิวของเรา แล้วก็ protect ผิวเราได้ค่อนข้างยาวนานนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ราคาก็ 800 กว่าบาท 900 ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็มีจัดโปรโมชั่นแบบ 1 แถม 1 อะไรอยู่เรื่อยๆนะคะ ในวัตสันอะไรพวกนี้นะคะ skincare ตัวหนึ่งนะคะที่เราให้เป็น Best of the Year นะคะ ก็คือ Lip Balm ค่ะ ลิปบาล์มอันนี้เลยนะคะ Laneige นะคะ Lip Sleeping Mask นะคะ ก็เป็นลิปบาล์มที่เราไว้ทาก่อนนอนนะคะ ซึ่งเราชอบที่เขาให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากได้ดีนะคะ ตื่นเช้ามาคือปากไม่แห้งไม่ลอกเป็นขุยนะคะ แล้วก็เขาก็มีกลิ่นแบบเบอร์รี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาทาแล้วคือแบบหอมสดชื่นดีนะคะ ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างถือว่าค่อนข้างราคาแรงพอสมควรนะคะ แต่ว่ากระปุกนึงเนี่ยคือเราใช้แบบเป็นปีๆเลยนะคะ ค่ะ และนั่นก็คือ Best Skincare นะคะของปี 2021 นะคะ ก็เป็น Skincare ที่เราใช้และเราชอบนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้เพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Channel Noyna Diary ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย